พาไปดูที่สหรัฐอเมริกานะคะ อิทธิพลของเฮอริเคนเฮลีน ซึ่งพัดถล่มประเทศอย่างรุนแรงทำให้เกิดความเสียหายค่อนข้างหนักนะคะ ล่าสุดคาดว่ามีเหยื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ไม่น้อยกว่า 600 คนค่ะ ตอนนี้หายนะที่เกิดขึ้นจากเฮอริเคนเฮลีนที่พัดถล่มเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ได้ทิ้งเศษซากความเสียหายครั้งใหญ่เลยนะคะ ให้กับบ้านเรือนประชาชนและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ถนนทางหลวงเต็มไปด้วยโคลนค่ะนี่คือพายุที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ วิกฤตที่เกิดขึ้นจากพายุลูกดังกล่าวอยู่ทางตะวันตกของรัฐนอร์ทแคโรไลนา ชาวบ้านต้องใช้รถขับบนถนนที่เต็มไปด้วยดินโคลน แล้วก็ยังต้องเผชิญกับน้ำท่วมแล้วก็ไฟดับด้วย อิทธิพลของพายุลูกนี้นะคะ กระทบถึงประชาชนใน 6 รัฐของสหรัฐ รวมไปถึงพื้นที่ทอดยาวจากชายฝั่งอ่าวฟลอริดา ไปทางเหนือจนถึงเทือกเขาแอลพาเลเชียนในรัฐเวอร์จิเนีย ซึ่งล่าสุดยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น 132 ศพแล้ว อย่างไรก็ตามยอดผู้เสียชีวิตยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินกำลังเดินทางไปถึงพื้นที่ห่างไกล ก็ไปพบเจอกับถนนหนทางแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับความเสียหายและน้ำท่วมเป็นวงกว้าง ระหว่างการแถลงบรรยายสรุปของลิสเชอร์วูดแรนดอลที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของทำเนียบขาว คาดการณ์ว่าตัวเลขเหยื่อที่แท้จริงจากพายุลูกนี้อาจจะมากถึง 600 คน ขณะที่ผู้นำประเทศประธานาธิบดีโจไบเดนก็เตรียมลงพื้นที่ประสบภัยในรัฐนอร์ทแคโรไลนาในวันพุธที่จะถึงนี้ค่ะ ในขณะที่รัฐบาลกลางและกลุ่มช่วยเหลือต่างๆ ตอนนี้กำลังทำงานอย่างหนักนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัย เพื่อมอบสิ่งของที่จำเป็นบรรเทาทุกข์จากอิทธิพลของพายุลูกดังกล่าวค่ะ